สวัสดีครับ อยู่กับเพจและช่อง YouTube อ้อยคั้นน้ำร้อยเอ็ด ช่วงนี้ก็เข้าสู่หน้าร้อนอย่างเต็มตัว เป็นช่วงเวลาทำเงินของพ่อค้าแม่ค้าขายน้ำอ้อยสด บางคนบางพื้นที่ก็มีรายได้ยอดขาย สี่ถึงห้าพัน บาท หากพื้นที่นั้นเป็นแหล่งเศรษฐกิจ คนจับจ่ายใช้สอยทำเลดี การจัดการร้านสวยงาม ดึงดูดสายตาผู้คน สีน้ำอ้อยสวยน่ารับประทาน ใช้พันธุ์อ้อยคั้นน้ำ ซื่อสัตย์กับลูกค้า มีรอยยิ้ม มีความเป็นกันเอง อัธยาศัยดี นี่ก็เป็นส่วนประกอบที่จะทำให้ท่านมียอดขายที่ดี หักต้นทุนทุกอย่างเหลือวันละ สองสามพัน ก็ทำให้มีรอยยิ้มหายเหนื่อยกับอาชีพนี้ได้ สำหรับวันนี้จะมาแนะนำขั้นตอนการเตรียมดินในพื้นที่หนึ่งไร่ยังไงให้ได้ ยี่สิบ ตัน หลังจากที่ได้ปล่อยคลิป การปลูกอ้อยคั้นน้ำหนึ่งไร่ให้ได้ ยี่สิบ ตันไปเมื่อ แปด เดือนที่แล้ว ณ ตอนนี้มียอดผู้ชม สามหมื่นห้าพันสองร้อย คน ในส่วนของขั้นตอนการเตรียมดินนั้นในพื้นที่หนึ่งไร่เราจะแบ่งปลูกเป็น หนึ่งพันสี่สิบ หลุม โดยระยะห่างระหว่างต้น หนึ่ง เมตร ระยะห่างระหว่างแถว หนึ่งจุดห้า เมตร การเตรียมดินทำได้สองวิธีคือ หนึ่ง การไถยกร่องเป็นแนวยาวแล้ววางท่อนพันธุ์ลงในร่อง รองด้วยปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยเคมี จากนั้นกลบดินในร่อง ถ้ามีน้ำก็ให้ใส่น้ำในร่องพักไว้หนึ่งคืน ให้ร่องที่ปลูกมีความชุ่มชื้น ช่วยให้อ้อยงอกได้ง่าย วิธีที่สอง ไถพรวนดินและใช้เครื่องเจาะให้มีความลึก ห้าสิบ เซนติเมตร ความกว้างคูณยาว สามสิบ เซนติเมตร จากนั้นก็นำท่อนพันธุ์มาลงหลุมปลูก หรือจะเพาะเป็นต้นกล้า แล้วนำมาลงหลุมปลูกก็ได้ นี่ก็เป็นขั้นตอนการเตรียมดินหนึ่งไร่ยังไงให้ได้อ้อย ยี่สิบ ตัน คลิปหน้าผมจะมาแนะนำวิธีบำรุงการใส่ปุ๋ยอ้อยในพื้นที่หนึ่งไร่ให้ได้ ยี่สิบ ตัน สำหรับท่านที่สอบถามเข้ามาเกี่ยวกับมีดปอกอ้อย สี่ ใบมีด ว่าราคาเท่าไหร่ ก็แจ้งให้ทราบตรงนี้เลยนะครับ แบบเก็บปลายทาง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แบบโอน หนึ่งพันสี่ร้อย บาท คุณสมบัติเหมาะกับมือใหม่และผู้ที่ขายดี ขายได้วันละประมาณ หนึ่งร้อย กิโลกรัมขึ้นไป ถ้าใช้มีดสองคมหรือกีวีปอกจะใช้เวลาอย่างน้อย สี่ถึงห้า ชั่วโมง ถ้าขายน้ำอ้อยเสร็จ แล้วมานั่งปอกอ้อยต่อ คุณแทบจะไม่มีเวลาพักผ่อน มีดขูดอ้อยนี้ถ้าอ้อย หนึ่งร้อย กิโลกรัม คุณจะใช้เวลาปอก
หนึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
มีเวลาอยู่กับลูกกับเมียมากขึ้น มีเวลาพักผ่อน มีเวลาขายน้ำอ้อยสดมากขึ้น ทุ่นแรง ทุ่นเวลา สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ